สวัสดีครับอยู่กับผมR-THADA ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องบรรพบุรุษของมนุษย์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เชื่อได้ว่าบรรพบุรุษของมนุษย์นั้นคือลิงจริงๆนั่นเอง เนื่องจากมีการวิจัยว่ามนุษย์และลิงใช้ภาษามือเดียวกัน และมีความแม่นยำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โดยมีการทดลองว่ามนุษย์สามารถเข้าใจสัญญาณมือและท่าทางที่ลิงซิมและลิงโบโนโบใช้สื่อสารกันได้ตรงกันขนาดไหน นี่คือบทสรุปของงานวิจัยโดยมีทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูว์ซึ่งได้ทำการอาสาสมัครและแปลความหมายท่าทางของลิงโดยการอัดวิดีโอไว้ งานวิจัยชิ้นนี้ว่าบรรพบุรุษร่วมกันคนสุดท้ายของมนุษย์และลิงใช้ท่าทางคล้ายกันนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของภาษามือเรางานวิจัยนี้ถูกนำไปตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์ หัวหน้านักวิจัยดรคริสตี เกรนแฮมจากมหาวิทยาลัยเซนต์แอนดรูว์อธิบายว่า เราได้รู้ว่าลิงซิมและลิงโบโนมีท่าทางในการใช้การสื่อสารเหมือนกันถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และบอกว่านั่นทำให้เกิดความสงสัยว่าความสามารถในการใช้ท่าทางในการสื่อสาร กันอาจจะมีอยู่ในตัวของบรรพบุรุษสุดท้ายของมนุษย์ด้านดรเกรนแฮมบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าบรรพบุรุษของมนุษย์เราน่าจะเริ่มจากการใช้ท่าทางและก็ถูกนำไปพัฒนาต่อในเวลาต่องานวิจัยนี้เป็นส่วนหนึ่งของภารกิจทางวิทยาศาสตร์ที่ดำเนินการต่อเนื่องเรื่อยมาซึ่งพยายามที่จะเข้าใจจุดเริ่มต้นของภาษาโดยใช้สายพันธุ์สัตว์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ที่สุดอย่างลิงซิมและลิงโบโนโบทีมนักวิจัยใช้เวลาหลายปีในการสังเกตเหตุการณ์ลิงแฟนซีและพบว่าลิงใช้ท่าทางมากกว่า แปดสิบ อย่างโดยแต่ละอย่างสื่อสารกับลิงตัวอื่นๆยกตัวอย่างเช่นการบอกให้ลิงตัวอื่นทำความสะอาดแต่งขนให้หน่อยลิงจะทำท่าทางเกาแขนยาวถ้าขออาหารจะใช้ท่าทางการลูบที่ปากส่วนการจีบของลิงซิมแฟนซีนั้นจะใช้ใบไม้กัดออกเป็นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราคิดว่าเราเป็นบรรพบุรุษของลิงหรือลิงเป็นบรรพบุรุษของเราก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่า ดี เอ็น เอ ที่ใกล้เคียงและภาษามือที่ใช้ร่วมกันมีความแม่นยำถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ก็คงหนีไม่พ้นที่ว่า บรรพบุรุษของเรานั้นก็คือลิงนั่นเองท่านผู้ชมนะครับอยากเป็นลิงหรืออยากเป็นคนถ้าอยากเป็นคนทำตัวดีๆนะครับแล้วก็ระวังลงไปคุยกับรากมะม่วงนะวันนี้R-THADAก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ